สบายดีทุกคนมือนี้นี่ถือว่าเป็นมือสุดท้ายที่ว่าอาจารย์จะพาไปทัศนะสกษ่าเนาะตามเบงอันซือสถท่านทีแล้วแมนอันยูเคสอันสนามก์บแต่ว่าอันบุห้วอาจารย์สิพาไปอันมองได้ของเคตนั้นเนาะมีแต่ว่าอันไปติดตามรับสมเบงค้องกันเลยเนาะมือนี้นี่อันอากาศดีไยเคตนี้นี่นะข้าเจ้าเจริญเป็นอันปั้นโลหนะเป็นเคตที่ว่ามีสนามกฟบยู่เบืองหนึ่งเนาะแล้วกัน เป็นอันซุ่นกลางสําหรับอันกันให้อันเฮ็ดกิจอันกิจกรรมต่างๆอยู่ในกลางแกงเลยนะที่ว่าได้หับควมนิยมมไล่ที่สุดเลยอยู่ในเฮลซิงกิมีอยู่ทุกระดูเลย แถวนี้เนี่ยเป็นที่หูจักกันดีเลยเนาะเพราะว่าเป็นสนยนกลางอันสำหรับการล่นกีฬานะโดยเฉพาะเป็นคีสกีในฤดูหนาวเนาะเพราะว่ามีความยาวฮอดอันสิบกิโลเมตรเลยเห็นหะแปลว่าผู้ใธท่วมักทา่าทายน่ก็สมาถมานี่เนาะ ย่อันบริเวณไกลๆนี่ก็ยังมีแบบคือ,อเห็นนี่แหละเป็นอันสนามลิ้นกีฬาแบบท้าทายสําหรับอันวัยรุ่นะนะมือนี้นี่เห็นแต่วัยรุ่นมาเนาะเต็มเลยถือว่าอันผู้เดิมักความท้าทายแล้วก็มันมาพีรรถ คือยูนี่นี้ท่าบานพุทธเทวส้นใจญยักลิ้นกสมาดมาลิ้นไดเนาะราคาปีลิ้นท่านการไรเป็นตามส่วนสูงท่าบ่านพุทธสูงอยู่อันหนึ่งร้อยสามสิบเมตรขึ้นไปก็จะเป็นเสาหกเออโลต่อสามสองท่าบ้านส่วนสูงท่านหลุดอยู่อันหนึ่งร้อยสิบลงมาเราแม่นอันสิบแปดเออโลต่อสามสูงคือกันเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่ อยู่ทางหน้าค่อยนี่ก็จะเป็นตูดเทวาเจ้มมาปีนผ้านี่แหละท่าถ่ายดีเพราะว่ามันสูงแล้วก็มีความสั่งอีกเติมฮะน่ะอยู่ทางถึงข่านการเพิ่นทันมีอันบอนห้อยคือของเห็ดนั่นแหละมุฮูว่าเจ่อเอาไว้เห็นยังน่ะลิ้นแบบนี้นี่อย่างเคยลิ้นอันเถื่อเลยในชีวิตนี่น่ะแต่ว่ามักเบิ่งได้เนี่ เดี๋ยวนี้นี่อาจารย์ท่าน,นกันกำลังจะพาไปยางออกกาลังกายไปขึ้นอันผูตามเที่ยวเห็นท่านแหละเป็นขึ้นใดแบบนี้นี่ให้ขึ้นไปถึงพุนอยูนี่นี่มันสามารถมาออกกาลังกายฝีได้เนาะบรดเซียคาปีเนี่ฮะนะเพิ่นตังอันสร้างขึ้นมาเพื่อให้เฮามาอันพักพ่อนยอนใจนี่แหละ วิวอยู่ทางเถิงนี่อันดีขนาดเลยได้เพราะว่ามันมีอันแสงแดดฮะแต่ว่ามือนี้นี่มีหลุมปั่นได้โอ้อันมือนี้นี่ถือว่าเป็นมือสุดท้ายที่ว่ามาทศนะศึกษาฮันแหละเป็นถือว่าเป็นซีมือเลย ขึ้นมาอันฮอทเทิงได้เดียวนึงการเดี๋ยวนี้อาจารย์นั้นเอินลงเป็นลงคืนละผู้ดได้ทีอันเป็นอันยูทูบเบอร์อยู่ในอันต่างประเทศต่างแดนนี้คือสิเข้าใจดีเนาะแบว่าเอาทายหน้าขนบนะุได้แค่น่ะแต่ทายเอาแต่อันทางล่างข้าเจ้าแล้วกันทายเอาแต่วิวธรรมชาสตร์แบบเอามาแลกเปลี่ยนกัน อยู่ถางหน้าค่อยอยู่เบื้องอันขั้วมือนี้เนี่ยอาจะเป็นอันเอาเห็นร่ังขาทันจะเป็นหานอาหารบนหุ่มยาแล้วก็ห้องน้ำเนาะระวบอนอันปลาเขี้ยวมีต้นไม้จงังซันก็เป็นอันบอลสนามลินกีฬากลางแจ้งแล้วเขาเจ้ากําลังสร้างใหม่เบืองนี้คือสิเป็นบอลข้องเด็กน้อยล่นอยู่ถางลุมนี่ก็จะมีอันบอลออกก,กาลังกกยให้คือกับอยู่ถึงนั่นแหละเพื่โบยแยกยางขึ้นไปถึงกับสมาลินกีฬาอยู่ทางลุมนี่นได้ เดียวอันสุด้ขอดูญาจบคลิปนี้ก่อนเดอ้อสุดท้ายนี้ถ้าว่าพ้ใธอาทิวส้วนใจแบบว่าเกี่ยวกับการท่องเที่ยววัฒนธรรมแล้วก็ยั่เห็นมวิธีชีวิตยู่ฟินแลนด์เป็นอะาได้เราฝากสวยอันกดติดตามกดไลค์กดแชร์อสองเศร้าเหล่านฟินแลนด์ให้เด้อขอบใจที่ติดตามครับสมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่ตอไป